และวันนี้เข้าสู่วันที่ 2ครับ
โหทุกคนครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ
กู้ภัยหลาย
สามทุ่มครึ่งนะทีมเขาก็กำลังค้นหาอยู่
หน่วยงานเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็น
แล้วซึ่ง ชายไทยที่เกิดปี 47ตอนนี้เดี๋ยวจะต้องไปเกณฑ์ทหารนะซึ่งผมจะต้อง
ต่างจังหวัด
กลับบ้านแล้วตอนนี้มันอยู่ในช่วงของการถล่มนะในวันที่28มีนาเนี่ยที่เพิ่งผ่านมานะฮะตอนนี้ ก็
ผู้ค้าต่างๆเนี่ยนำ
คน พยายามช่วยกันเยอะมากเลยนะครับ
หนังยาง ขายเพิ่มหรือว่าสิ่งของ
ผมต้องกลับบ้านไปเกณฑ์ทหารเนี่ยแล้วคือมาเกิดเหตุการณ์อย่างนี้มันก็น่าสลดใจอยู่นะที่เจออย่างเงี้ย โดยหลักๆนะผมอยู่
ที่เกิดขึ้น
ฝั่งธนอ่ะผมจะต้องนั่ง138นะเพื่อไปลงที่
เหตุการณ์
สถานีกลางบางซื่อ แล้วก็เดินทางนั่งรถไฟนะเพื่อที่จะไป เกณฑ์ทหารนะในวันที่2ผมได้วันที่2นะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็นั่งดูข่าวเพราะว่ามันอยู่ใกล้จุดประมาณตรงของสถานีรถไฟกรุงเทพอภิวัฒน์เลย ตอนนี้ก็นั่งลุ้นเอาใจช่วยนะฮะ ว่า ทุกคนจะรอด เป็นยังไงแม่
คือ ลุ้นอะลุ้น จ้อง ลุ้นทุกวินาที
ลุ้นทุกวินาทีแล้วพรุ่งนี้เราต้องไปเห็น
ต้องไปเห็นสภาพเขา
สภาพจริงๆ
มันได้ผ่านอะ
มันได้ผ่านนะฮะ เพราะเราอยู่ตรงอภิวัฒน์ไม่แน่ใจว่าจะได้เห็นหรือเปล่านะแต่ว่ามันจะเป็นแบบ ภาพจริงๆเลยอะแบบที่เขากำลังจะทำอย่างเงี้ยกันอะ ดึงเศษเหล็กเศษปูนออก
และตอนนี้นะครับพบเคสดำ9ราย
ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะเพราะว่าผมก็อยู่ในเหตุการณ์แผ่นดินไหวเหมือนกันตอนนั้นผม นั่งกินข้าวเสร็จแล้วไปนั่งอยู่ในโรงอาหารชั้นล่างของที่ทำงาน แผ่นดินไหว แล้วผมก็เลยต้องรีบวิ่งออกจากตัวตึกนะฮะ ตอนนั้นจำได้แค่ว่าผมอะไม่ได้มึนหัวนะไม่ได้เหมือนตามแบบที่อยู่ในเน็ตนะคือผมรู้แค่ว่าผมรู้สึกว่ามันหมุนหมุนหมุนมันหมุนอะผมรู้สึกแค่มันหมุน แล้วผมก็เหลือกตาไปเห็นโคมไฟ
ที่กู้ภัยอาสาก็เตรียมตัวที่จะเข้าไป
เท่านั้นแหละ ผมวิ่งคนแรกเลย และพี่ไลน์แมนก็วิ่งตามผมมาแล้วก็พูดว่าแผ่นดินไหว หลังจากนั้นแหละทุกคนที่อยู่ในนั้นวงแตกหมดเลย
ค้นหา
<laughs> แต่ว่าวิ่งออกไปกลางถนนเลยตอนนั้นผมอยู่ตรงเจริญนคร แล้วเจริญนครคือในซอยอ่ะมันแคบมากเลยนะแล้วตรงนั้นที่ผมอยู่มันเป็นย่านแบบ แถวไอคอนมีคอนโดมีอะไรเยอะทุกคนต่างออกมาที่โล่งอ่ะแล้วก็มองขึ้นไปตึกสูงๆ ที่มันล้อมๆกันอยู่อ่ะแถวกรุงธนบุรีแถวอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหแม่งโคตรน่ากลัวเลยทุกคน แบบ แล้วตอนนั้นก็พยายามเข้า Facebook
ทีมค้นหาจากต่างชาติเนี่ย
ติดตามข่าวสารดู
ติดต่อเข้ามาที่จะทำการ
แบบ โอ้โหต่างคนต่างพิมพ์กันแบบ น่ากลัวมากนะครับ
ในปฏิบัติการครั้งนี้ครับ
เก็บไว้เป็นประสบการณ์นะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นทีมไต้หวัน
7 เท่าไหร่นะ 7.7 กว่าลิตรนะฮะ
หรือสหรัฐอเมริกาที่
โอ้โห
รวมถึงญี่ปุ่นที่มีประสบการณ์ด้านภัยพิบัติแผ่นดินไหว
เอาเรื่องนะครับ ตรงที่ไฟมันสว่างสว่าง เนี่ยประมาณช่วงนี้แหละ ไม่รู้เห็นเปล่า ไม่เห็นหรอกตึกบังแต่ว่าช่วงนี้เห็น เพราะเขาเปิดไฟ กำลังจะ ไปแล้ว ทุกคนถึงแล้ว ถึงบ้านแล้วครับ เพิ่งเดินทางมาถึงฮะมาถึงก็ล้างรถ สูบยางฮะ เตรียมตัว
สูบยาง
ไปอีกบ้านหลังหนึ่งฮะ
เติมลม
เนี่ย
เติมลม
สูบลมยาง สูบยาง
คือบ่เข้า
นี่ก็เป็นบ้าน อีกหลังหนึ่ง
มีหลายบ้าน
มีหลายบ้านโพดบ้านคนรวย นี่เด้อ
เขาบ่ได้อ่ะ
บ้านหลังแรก เก็บไปนะเราจะเตรียมตัว ไปแล้วฮะ ฝนก็เหมือนจะตกด้วย เราจะไปอีกบ้านหนึ่งนะครับ ว้า โคตรสวยครับทุกคน วู้ เนี่ยทุกคนเรากำลังจะถึงบ้านแล้ว บ้านราคากี่แสนครับ
300,000 กว่า
บ้าน300,000นะฮะ มีค่าหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ที่รู้ปลอดภัยจากแผ่นดินไหวแน่นอนนะฮะ 100% เพราะเราอยู่ศรีเกษแผ่นดินไหวจะไม่ถือกำเนิด หรือไม่โอกาสก็น้อยมาก บ้านก็กลางๆหน่อยนะฮะ น่ากลัวอยู่ ว้าวถึงแล้ว นี่นะทุกคนถึงแล้ว
เขา
บ้านเราเข้าหน้าบ้านไม่ได้นะฮะมันต้องเข้าหลังบ้านเป็นบ้านที่แปลกพิสดารอยู่เหมือนกันนะ
บ้าน
เกิดปัญหาเล็กน้อยนะ เปิดไม่ติด
เปิดไม่ได้ค่ะ
จะพังแหล่ไม่พังแหล่นะเอาแล้วครับเข้าบ้านไม่ได้
ไม่ได้
เอาเว้ย
เอาละเข้าไม่ได้ค่ะ
เฮ้ยมันฝืดนะเนี่ย ต้องยกวะ
อืม
แม่ลองยกดิ เดี๋ยวหนูยกนะ
เออนั่นแหละ
สุดยอด เอาเข้าไป ว้าวถึงแล้ว ข้างในก็ อ้าวอยู่นะ แอบอ้าวอยู่เหมือนกัน โอ้ ว้าว วิวบ้านนะ
นี่จิ้งจก ออกไปออกไป
การขับไล่จิ้งจกนะแอบแล้ว มันนู่นมันอยู่ข้างล่างผมนะ <laughs> เขาบอกบ้านคุณปลอดภัยนะ ก็เลยจะมาอยู่ด้วย นี่นะทุกคนเราถึงแล้ว
ไปข้างนอก ให้ออกไปข้างนอก
เรามาดูโซนที่ ในนี้มีทรัพย์สินมูลค่านะฮะโคตรเยอะ เยอะที่สุดนะฮะตั้งแต่เรา พยายามหามา มันก็ไม่มีอะไร ตู้เย็น <laughs> แล้วก็ทีวีจอยักษ์ มีแค่นี้แหละครับที่ดูแพงที่สุดในโลก โอ้ย ผมมาครั้งล่าสุดก็ตอนประมาณ ช่วง สิ้นเดือนนะปีใหม่ว่ายายเสีย ตอนนั้นก็ถึงได้ต้องมานะฮะ แล้วก็จริงๆจะไม่ได้เห็นผมโชว์แบบนี้หรอก จริงๆผมยาวกว่านี้นะแต่ผมบวชหน้าไฟให้ยาย ก็เลยเป็นทรงนี้ คิดว่าจะได้ติดแอร์ไหม เอาแอร์สักตัวไป <laughs> เอาแอร์ไป วินาทีนี้เกือบใครก็ได้ฮะเราจะออกไปเดินเล่นข้างนอกแล้ว ช่วงนี้มันอยู่ประมาณช่วงมีนานะมันจะเหมือนเข้าหน้าร้อนแล้ว พวก ต้นไม้มันก็จะ แห้งๆกันนะเต็มพื้นเลย แห้งเหมือนจะ ตายนะฮะ เดี๋ยวเข้าหน้าร้อนได้หนาวกว่านี้แน่เลย ปลูกอะไรไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะไม่ค่อยขึ้นนะเพราะว่า ไอ้เจ้าตัวที่ดูแลอยู่กรุงเทพสมุทรปราการกัน ไม่ได้มาดูแลกันอย่างนี้หรอก นะ เนี่ย พื้นที่ทุ่งนาของเรา ใจผมวางแผนไว้นะว่าจะ ทำอะไรสักอย่างนี่แหละแต่ก็ไม่รู้ว่าจะใช้เงิน สักเท่าไหร่นะ ใจอยากทำหนังกลางแปลง เนี่ยเล็กๆแถวบ้านอ่ะประมาณช่วงเนี้ยอยากทำประมาณช่วงนั้น แต่ไม่รู้ว่าจะทำได้เปล่า ถ้าทำได้ก็ดี พื้นที่มันกว้างอยู่นะ ผมบอกเลย ตรงนี้ต้องมาเทดิน ตรงนี้ต้องเทดินลงอ่ะตรงเนี้ย ในใจเนี่ยแบบสร้างเป็นแคมป์ประมาณช่วงตรงเนี้ยน่าแบบน่าทำนะ ผมว่าผมจะซื้อสายไฟแล้วก็มาพันรอบๆต้นไม้ให้มันเหมือนเป็นทางเดิน นะครับอันนี้หนองของเรา หนองที่แม่ขุดไว้นะฮะ หมดไปเท่าไหร่เราก็ไม่รู้แล้วดูดิ สภาพอะไรวะน่ะ ซุดเหรอวะ ทำไมเป็นแนวนั้นวะทุกคน ค่อนข้างสงบนะ สงบมากเลย โอ้อ๋อไม่ใช่ นี่ของน้าผมนี่หว่า ทำอะไรกันไว้ก็ไม่รู้ ทำทำไมก็ไม่รู้ เฮ้ยมีปลาปะน่ะ <sighs> ลมเย็นนะทุกคน ไร้เสียงรถไร้เสียงอะไรเลย มีแต่เสียงลม อากาศโอเคเลยนะแต่หน้าร้อนก็อีกเรื่องหนึ่ง เพราะมันจะร้อนใช้คำว่าร้อนเชี่ยโคตรร้อน <sighs> วันนี้วันที่ เท่าไหร่วะ30เดือนนี้มี31วัน อีกไม่กี่วันผมก็ต้องเตรียมตัวแล้ว เพื่อไป เข้าเกณฑ์ทหาร ไม่รู้ว่าจะผ่านเปล่าหวังว่าจะผ่านนะครับ แบบผ่านแล้วรอดตัวไป โดยที่ ผมมีอยู่2อย่างผมคิดไว้ในหัวคือถ้าผมไม่ ตรวจร่างกายไม่ผ่านอ่ะคือโอเคเลยนะ เพราะผมตัวเล็กมากเลย ดูนะ ผมค่อนข้างที่จะตัวเล็กแล้วก็ ไม่สูง ไม่รู้ว่ารอบอกถึงเปล่าผมไม่เคยวัดเลยแต่รู้สึกว่าเหมือนอกผมอ่ะ อยู่ประมาณแค่30ต้นๆเองมั้ง หรือว่าไม่ถึงเนี่ยมันอยู่ประมาณ30นี่แหละ แต่ไม่รู้ว่าจะรอดกับเขาเปล่า แต่ว่าผมก็ไม่ได้พิการไม่ได้อะไรนะแบบไม่ได้มีข้อบกพร่องอะไรเลยผมแค่เคย รถล้ม มอไซค์รถล้ม2ครั้งเอง แต่ว่าไม่รู้ส่งผลอะไรกับร่างกายเพราะผมรถล้มผมไม่เคยไปตรวจเลยเพราะว่าตอนนั้นผมไม่มีใบขับขี่ไง ก็เลย ไม่กล้า ไปหาหมอ เป็นคนแอบกลัวหมอนิดนึง นะฮะ เดี๋ยวระหว่างนี้เราก็จะ หาช่วงเวลา ไปเที่ยวดูว่าศรีสะเกษมีอะไรเที่ยวบ้างนะเพราะนานผมกลับมาทีกลับมาไม่ค่อยบ่อยเพราะว่า เราหาเงิน อยู่ในกรุงเทพไง แล้ว ศรีสะเกษมันไม่ได้มีสนามบิน ก็เลย ส่วนใหญ่เดินทางเป็นรถไฟมากกว่านะ โอเคนะ <sighs> ตอนนี้หิวแล้วว่าจะหาอะไรกิน ทุกคนตอนนี้
ไปเลย
ว่าจะออกไปข้างนอกนะหิวข้าวมากเลยตอนนี้เป็นเวลาประมาณ บ่าย 2นะ บ่าย 2:50เดี๋ยวเราจะออกไปกินข้าวกันนะ เราจะไปที่ไหนแม่
ไปโลตัส
โลตัสนะฮะ โลตัส
บ้านเราก็มีโลตัส
ไปกันเลยครับ ประมาณ เท่าไหร่อ่ะ 7-8 โลนี่แหละแม่ง
โอ้ยไม่ไกลขนาดนั้นหรอก
ถึง หรือว่าไม่ถึงวะ
ไม่ถึง
อ่ะ5 โลไป
เออนั่นแหละ
ประมาณ5 โลนะที่จะขับออกไป มันตัวหมู่บ้านเรามันอยู่ห่างไม่ไกลจากถนนใหญ่มากนะฮะแต่ว่า5 โลก็ถือว่าเยอะไหมหรอมันก็ ไม่ได้ไหร่นะคิดว่าอยู่ในเมืองอยู่ในสมุทรปราการในกรุงเทพก็น่าจะพอๆกันนะถ้าสำหรับคนที่อยู่ชานเมืองนะครับ ตอนนี้เราจะออกเดินทางนะไปหาอะไรกินนะ เพราะว่าเราเพิ่งลงจากรถไฟมาแล้วก็มาบ้านหลัง ที่เราเพิ่งผ่านมาเมื่อกี้นะแล้วก็กำลังจะออกเดินทางไป
มาบ้านแม่
ที่โลตัส วิวค่อนข้างที่จะ
มาบ้าน
สวยงามนะ
ของแม่
บ้านของแม่ คนนี้สร้างไว้นะครับส่วนผมก็มีหน้าที่แค่เติมของเข้าไปอย่างเดียว มีเงินก็เติมเติมเติม เติมนะ บ้านสำเร็จแล้วแต่ก็ยังบ่นๆกันอยู่นะ
แอร์ล่ะ
เรื่องแอร์แล้วก็พื้นที่ดิน ไม่ค่อยถูกใจเลยเจอพื้นที่อย่างเงี้ย แล้วก็ ยังไงอะแม่งสร้างทีงบแม่งบานปลายนะแบบว่าไอ้ที่
สร้างเลย
ที่เราตั้งงบไว้จริงๆอ่ะแม่งเกินค่าเกินแบบ ที่เราตั้งไว้หมดเลย มันใช้เยอะ ถ้ามีเงินนะมันถ้ามีเงินอ่ะมันสร้างมันมากเลยนะใช่ไหมแม่
สร้างแล้วมัน
มันจะมันอ่ะอารมณ์เหมือนเราเล่นเกม Minecraft แล้วเราเสกของได้เรื่อยๆแล้วเราก็สร้างของเราอ่ะมันเป็น feel แบบนั้นจริงๆนะแต่ว่าตอนนี้เหมือนแบบแม่งไม่มีอ่ะ มันต้องแบบ feel แบบเด็กผ่อนอ่ะบ้านสร้างด้วยจาก Lazada นะ <laughs> สร้างบ้านด้วย Lazada Shopee โอ้
เดี๋ยวจะรีวิวให้ลาซาด้ามารีวิวอยู่ ทุกอย่างจากลาซาด้า
ใช่ เมื่อกี้เราอยู่ถนนปูนนะตอนนี้มาถนนดินแล้ว หลุดมาแป๊บหนึ่งนะ ซูเปอร์คัพนี่ซื้อมานานไว้แค่ไหนแล้วกี่ปีแล้ว
กี่ปีอะ จำไม่ได้อะ
จำไม่ได้นะแต่จำได้ว่าผมตอนนั้นผมเด็กนะ
น่าจะ15มั้ง
แล้วก็อยากขี่เหมือนกันแต่แม่ไม่ขี่แม่กลัวไปเป็นอนาคตของเด็กแว้นนะอนาคต ลูกออนิวก็เลยไม่กล้าให้ขี่แค่ตอนนั้นผมจับสกูปี้สีแดงเขาก็กลัวผม ชิบหายไว้ว่าแล้ว แค่ตอนนั้นอะ แล้วตอนจับสกูปี้สีเทานะ เขาก็กลัวผมเหมือนกัน
ขโมยไปขับเลยค่ะ
ขโมยไปขับเลยอะสมัยนั้นเฮอจะออกรถตอนโควิด <laughs> ทำไปได้ยังไงครับ
มี ใครทำมีใครทำ
งวดละแบบ 2,000 กว่าบาทอะ
เกือบ 3,000
ท นจ่ายกันอะสุดยอดจริงๆ ไปฮะ
ออกรถช่วงโควิดใครเขาออก
เดินทางไปฮะเราจะเข้าสู่ช่วงเดินทางไปที่โลตัสของเรานะฮะเดี๋ยวจะตัดไปอีกทีตอนใกล้ถึงโลตัสเลยนะครับ
สวัสดีค่ะเรียนท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะคะโลตัสสาขาอุทุมพรพิสัยได้จัดโปรโมชั่นพิเศษ
งบน้อยจัดอ่ะ โอ้ ย โดนแล้ววะเนี่ย
ลูกค้าซื้อสินค้ายูนิลิเวอร์ที่ร่วมรายการ
โดนบันดาลแม่ง ดูครับ
599 บาทขึ้นไป ลูกค้าจะได้รับไก่ย่างนมสดมูลค่า 159 บาทฟรี1ตัว
หิวจัดอ่ะ เช็ดเข้ รวยแล้วหนึ่ง
โปรโมชั่นจะถึงวันที่ 23 เมษายนนี้
กินอะไรกันนะเนี่ย
ลูกค้าท่านใดสนใจ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เชิญบริการลูกค้าค่ะ
กลับบ้านทีก็
เรียนท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านค่ะ
จัดหนักแล้วเนี่ย ลูกพี่เอ้ย
โลตัสสาขาอุทุมพรพิสัยได้จัดโปรโมชั่นพิเศษ
พอดีใช้บัตรรูดอะนะไม่แคร์หรอก
ลูกค้าซื้อสินค้ายูนิลิเวอร์ที่ร่วมรายการ
เยี่ย
มีเบอร์สมาชิกไหมคะ 085
ยอด ตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วนะฮะ ตอนนี้เราก็ซื้อของมากิน นะฮะ แซ่บๆนะฮะ ตอนนี้ ก็เย็นแล้วแหละจะหมดวันแล้ว แล้วผมก็ เพิ่งไปเอาของนะจากบ้านหลังแรก เพราะว่า เขาเอาของมาส่งให้เราแล้ว ซึ่ง ผมมีแผนว่าผมจะติด ไอ ตัวป้าย แบบพื้นที่ห้ามบุกรุกอะไรทำนองเนี้ย แบบเนี้ยประมาณเนี้ย เอาไว้ติดไว้ประมาณ ช่วงของ ด้านหน้าตรงนู้นนะฮะ ประมาณตรงนั้น แล้วก็เราก็จะ ทำตรงเนี้ยล้อมมาเพิ่มนะ แต่ว่าไม่ได้ใช้แบบลวดหรือเหล็ก อาจจะใช้เป็นผ้าอย่างเงี้ย ทำเป็นตอนเงี้ยคุมไว้ก่อนนะ เพราะว่า เปิดกล้องดูอะไรอย่างเงี้ย คือคนมันมาเดิน เลาะกันเล่นไปมั่วหมดเลย ก็คือด้วยความที่ไม่ค่อยมี ของอะนะ ก็เลยจะต้องทำแบบนี้ไปก่อน อีกอย่างหนึ่งมันกัน พวกวัวได้อะ พวก วัวอะไรเงี้ย ก็เลยจะทำแบบนั้นไปก่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมา ทำนะ เอานี่ไปติด พรุ่งนี้แหละ ทำวันที่2 ทำเป็นแยก episode ไปแล้วกัน หรือไม่ก็อาจจะรวมเป็น vlog เดียวกันเลยนั่นแหละ แต่เดี๋ยวจะไปติด คือเรามาที่เราก็กะ พัฒนาตรงนี้ด้วยแหละ ให้มันน่าอยู่นะฮะ เดี๋ยวผมอาจจะไปซื้อของซื้ออะไรอย่างเงี้ยมาทำ ว่าตอนนี้มันอยู่ในช่วงแบบ พวกใบไม้มันจะเริ่มร่วงลงมานะ มันจะแห้งแล้วมันจะเลอะ แบบเกลื่อนไปหมดเลยอะ ตอนนี้ก็ เยอะนะ แต่ว่า สู้ หน้าก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้ แต่มันเยอะจริง โอเค เดี๋ยว ผ่านวันนี้ไปนะฮะ แล้วเดี๋ยวจะไปหาทำอย่างอื่น ต่อแล้ว แต่ช่วงนี้ก็คือเหมือนเรากลับมาดูแลของเรานะ เพราะหนึ่งเราไม่ค่อยได้กลับไง เรากลับมาอีกทีก็ประมาณ หลายเดือนอะ แต่ก่อนผมไม่ได้กลับเลยนะ แทบไม่ได้กลับใช้คำแบบนี้เลย ตอนนี้ก็คือจะ กลับมาแล้ว เพราะว่า ด้วยความที่แบบ ไม่ดีพออายุเยอะขึ้นเรื่อยๆ มันเหมือนแบบ ไม่อยาก อยู่ในเมืองแล้วอะ มันอยากออกมาข้างนอกนะ นี่ผมเพิ่งอายุ20นะ แต่ผมรู้สึกว่าแบบ การที่อยู่ข้างในมัน เหมือนยังไงวะ ถ้าเราหาเงินได้ไม่มากแล้วมันแบบ บางทีเราอยากกลับมา แต่ว่าจริงๆอะ พูดจากเต็มปากนะ โอกาสมันอยู่ข้างในมากกว่า ก็เลย นะ อยู่ในช่วงนั้นทำใจ อยู่ในช่วงเก็บความรู้เก็บอะไรเงี้ย อัปเกรด skill เพื่อหาเงินหาตังค์นะฮะ แต่ว่าถ้าเลือกได้ก็อยากอยู่บ้านแล้วก็มีตังค์ อะไรทำนองเนี้ย ชอบแบบนี้มากกว่านะฮะ โอเคนะ เดี๋ยว จะข้ามไปอีกวันแล้ว นะฮะ ตอนนี้ก็พระอาทิตย์ก็จะตกแล้ว หรือเปล่า ยังหรอก 5 โมงเอง โอเคนะ ทุกคนผม วันนี้ไปจับมาเรียบร้อยแล้วนะครับผลสรุปก็คือ รอดนะ โดย ไม่ได้ขนาดนะครับ ตัวเล็กเกินไปดู
ดูไซส์
ผมวัดรอบอกใช่ไหมเขาบอกว่าผมได้ประมาณ 73/76 แล้วมันไม่ได้ขนาด มันก็เลย รอดไป ก็ถือว่าเป็นโชคดีเหมือนกันนะ เพื่อนผมก็ถามเพื่อนแล้วเพื่อนผมมีคนนึง เรียนรอดอก็ผ่อนผันไปอีกคนนึงลุ้นดำแดง ล่าสุดประมาณ5 โมงเนี่ยแหละไปจับมา ตอนนั้นผมอยู่ในห้องน้ำไงแล้วเพื่อนมันโทรมาเลยโทรมาแม่งบอกว่า ดำผมก็ดีใจกับมันแทบตายเลยเพราะว่ามันเป็นเพื่อนคนเดียวที่ผมเรียนหนังสือด้วยแล้วก็ เพราะทั้งห้องอ่ะห้องเรียนผมเหลืออยู่แค่2 คน 2 คนเองนะตอนแรกถ้ามันได้แดงอ่ะก็คือจบเลยนะก็คือมันก็ผมก็จะได้เรียนหนังสือแค่คนเดียว ก็นั่นแหละดีแล้วที่ว่าผมได้ดำก็เลย ได้เรียนต่อนะฮะเพื่อนผมก็รอดไปเพราะมันก็ไม่ได้ไปผ่อนผันไงมันก็ลุ้นแดงดำ อ่ะทุกคน ก็ไม่ได้ไปจับกับเขาด้วยนะไม่ได้มีประสบการณ์ขนาดนั้นก็เลยได้ ไม่ได้ขนาดก็รอดไปโอเคเอาทุกคนเดี๋ยวผมจะเตรียมตัวกลับกรุงเทพแล้วนะครับโอเคเจอกันครับ
พี่น้องเอ้ยเบิ่ง น้องน้ำสวนน้ำข่อย มีต้นนี้นำเขาเรียกอะไร ต้นอะไรนะดอกรัก ดอกรักตายแล้วมือกล้องฉัน มือกล้องฉันเนี่ย
ยันตอเว้ยนะ
อยู่ไม่ได้หรอกแถวเนี้ย
อยู่ไม่ได้เว้ย ว้ายเหี้ยแม่ ตะกล่องวงแตก
แม่เลยเหรอ
ตะกล่องวงแตก